ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตของคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดติดตามนะ กดของขวัญเป็นค่าครูให้กอบด้วยนะคะ พลังงานดีรับกลับไป ถ้าพลังงานไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้นะ ไพ่8เหรียญนะคะ 8เหรียญก็กำลังพูดถึงอนาคตที่คุณมีโอกาสที่จะสามารถหาเงินได้มาก นะคะ สามารถที่จะมีเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงชีพตัวเองได้ไปจนแก่จนเฒ่าเนี่ยนะคะ เป็นไพ่ผู้หญิงแก่นั่งใส่แว่นเย็บผ้าเย็บผ่อนอยู่ นะคะ ชีวิตคุณนะ โดยเฉพาะในช่วงอายุที่แบบเยอะขึ้นน่ะ คุณจะมีความสุข นะ คุณจะอยู่แบบสุขสบาย หรือว่ามีโอกาสได้ทำงานอยู่กับบ้าน มีกินมีใช้อย่างสุขสบายเนาะ มีเงินมีทองอะนะคะ อนาคตคุณเนี่ย พลังงานไพ่บอกว่าคุณจะสบายนะ ในเรื่องของการเงิน นะคะ แต่คุณก็อาจจะต้องสร้างเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเนี่ยแหละ ไพ่ Hermit นะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนสูงวัยได้ นะคะ เป็นไพ่ของคนแก่ที่แบบว่า ในอนาคตดวงชะตาคุณน่ะจะเป็นคนยิ่งแก่ยิ่งรวย ยิ่งแก่ยิ่งมีทรัพย์มาก ยิ่งแก่ยิ่งมีเงินอะไรประมาณเนี้ย นะคะ แต่การเงินที่คุณได้มานะ ก็จะมาจากการทำงานของคุณ หรือการใช้ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยแหละ ในการสร้างเงิน เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครคุณยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวอยู่ในวัยทำงานนะคะ ก็รีบเก็บเงินเก็บทองนะคะ ทำมาหากิน เพราะในอนาคตอ่ะคุณจะเป็นคนที่มีความสุขสบายมาก โดยเฉพาะในช่วงบั้นปลายชีวิตหรือในช่วงของอายุ 40 ไป 50 บวกประมาณเนี้ย นะคะ ดวงคุณจะดีขึ้น แล้วก็จะมีเงินมีทรัพย์ มีสมบัตินะ มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง มีการเงินที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ดวงชะตายิ่งแก่ยิ่งรวย นะคะ ยิ่งอายุมากยิ่งมีเงินมาก นะ แต่คุณก็เป็นคนที่เหมือนกับอยู่นิ่งไม่ได้อะนะคะ เนี่ยไพ่ไนท์ถือไม้เท้า แต่ในช่วงของวัยทำงานหรือวัยหนุ่มสาวนะ สิ่งที่ไพ่บอกกับคุณก็คือคุณก็จะเป็นคนขยันคนหนึ่ง เป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆนะคะ ชอบทำงานทำได้ทุกอย่างแหละ นะ งานอะไรที่ได้เงินคุณเป็นคนที่ไม่เกี่ยงงาน นะคะ ไม่หมิ่นเงินน้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นความรู้ความสามารถของคุณ ในตอนนี้ที่คุณกำลังทำอยู่งานที่คุณกำลังทำหรือสิ่งที่คุณกำลังคิดที่จะทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ ไพ่บอกคือขอให้คุณขยันอย่างเดียวอ่ะ บั้นปลายชีวิตคุณสุขสบาย บั้นปลายชีวิตคุณรวยแน่นอน มีเงินมีทองใช้10เหรียญ มีทรัพย์สมบัติมาก นะคะ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง นะ แล้วคุณจะมีทรัพย์สินน่ะ ทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นมรดกที่คุณสร้างไว้ให้ลูกให้หลาน รวมไปถึงบางคนคุณอาจจะโชคดีคือครอบครัวของคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายอาจจะทิ้งสมบัติไว้ให้คุณ แล้วกลายเป็นทำให้คุณมีเงินมีกินมีใช้ นะคะ ไปจนบั้นปลายชีวิตอะโดยที่คุณไม่ต้องแบบ คือเป็นคนแก่ที่มีความสุข นึกออกไหมคะ มีลูกมีหลานคอยดูแลคอยช่วยเหลือ นะ แต่ไพ่บอกในช่วงเวลานี้ที่คุณยังมีแรงทำไหวก็ขอให้คุณอดทนทำงาน นะคะ พยายามสู้ พยายามที่จะขยัน นะคะ เหมือนคุณมีโอกาสที่จะได้ ทำงานที่ดี เจองานที่ดี แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ สร้างเม็ดเงินให้คุณได้มาก คุณเป็นคนเก็บเงินเก่งคนหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าภาระคุณจะเยอะมากมายในตอนนี้ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณจะเป็นคนที่มีทรัพย์ นะคะ มีทรัพย์มากเลยล่ะ มีมรดก มีทรัพย์สมบัติ คิงถือไม้เท้า นะคะ แต่ทุกอย่างที่คุณจะสร้างมาเนี่ย มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเลยเนี่ย คิงถือไม้เท้ากับไนท์ถือไม้เท้า เป็นไพ่ของคนขยัน เป็นไพ่ของยอดนักสู้คนหนึ่ง นะคะ ที่พยายามทำมาหากิน นะ เลี้ยงชีพด้วยตัวเอง งานอะไรทำได้หมดทุกอย่าง ขอให้ได้เงินอะไรประมาณนี้ นะคะ เพราะฉะนั้น ตัวคุณในตอนนี้ถ้าใครที่คุณกำลังอยู่ในวัยหนุ่มสาวในวัยทำงาน นะ ก็แสดงว่าไพ่บอกว่าให้คุณขยันอดทนนะ เพราะในอนาคตอ่ะคุณจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นะคะ กิจการการงานธุรกิจเติบโตรวมไปถึงดวงชะตาคุณน่ะ ยิ่งขยัน ก็ยิ่งรวยนะคะ ยิ่งขยันก็ยิ่งได้ดิบได้ดี แต่จะเป็นคนที่ต้องเหนื่อยนิดนึง สู้ชีวิตนิดนึงเท่านั้นเอง นะคะ คือต้องฝ่าฟันน่ะ เนี่ย 10 ไม้เท้า นะคะ ดวงชะตาคุณในช่วงเนี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่ต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกัน นะ หรือมีภาระหลายอย่าง ภาระดูแลครอบครัว ภาระหนี้สิน นะคะ ภาระในเรื่องของการงานการเงินอะไรก็ตามแต่ นะ แต่ไพ่บอกว่าคุณก็ไม่ต้องกังวล คือเหนื่อยวันนี้ แต่ในอนาคตคุณสบายแน่นอน วันนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย 10 ไม้เท้าเป็นไพ่ของความเหนื่อย เป็นไพ่ของความท้อ เป็นไพ่ของคนที่ภาระเยอะ แต่ความเหนื่อยของคุณ หรือการที่คุณทำงานหลายด้าน นะคะ บางคนทำหลายอาชีพ จะทำให้คุณมีเงินมีทองมีกินมีใช้ นะคะ ดูแลตัวเองได้ ต่อให้บั้นปลายชีวิตคุณไม่มีใครมาดูแลคุณน่ะ แต่คุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะ เพราะ คุณจะมีโอกาสในการที่จะ เก็บเงินเก็บทองนะคะ มีเงินมีทองที่จะดูแลตัวเอง เอาไว้ใช้จ่ายนะคะ คือมีกินมีใช้เผื่อแผ่ไปถึงลูกหลานด้วยอะค่ะ ไพ่ไฮโลแฟนต์ ไพ่ Hierophant นี่ก็เป็นไพ่ของเกี่ยวกับผู้ใหญ่ได้ เป็นไพ่ของคนแก่ได้เหมือนกัน เหมือนคล้ายๆ Hermit หรือเป็นไพ่ของ เกี่ยวกับพระ เกี่ยวกับศีลธรรม เกี่ยวกับการตื่นรู้นะคะ อะไรประมาณนี้ หรือการที่คุณ เมื่อถึงจุดหนึ่งของชีวิตที่คุณรู้สึกว่าโอเค นะคะ ในวัยเกษียณอายุหรือในวัย 50 บวก นะคะ หรือในบั้นปลายชีวิตคุณจะเป็นคนที่เหมือนกับปลงสติปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ ชีวิตจะราบเรียบ ชีวิตจะอยู่แบบสันโดษ คือมีเงินมากใช้ชีวิตแบบเรียบๆนะคะ แล้วคุณก็อาจจะหันหน้าเข้าวัดเข้าวาสร้างบุญสร้างกุศลอะไรประมาณเนี้ย นะ บางคนเป็นคนที่ชอบทำบุญนะ คนที่เข้ามาดู บางคนคิดถึงขั้นแบบบั้นปลายอยากจะ แบบสันโดษเข้าไปบวชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบวช การไปถือศีล การบวชพระ การบวชชีพราหมณ์ การไปปฏิบัติธรรมอะไรประมาณนี้เลยก็ได้ เหมือนคุณจะ ถึงขั้นการตื่นรู้อะ เหมือนคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะ จนคุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากไขว่คว้าโหยหาอะไรแล้วอะไรประมาณนี้ คุณอยากมีความสุขความสงบใจ เพราะที่ผ่านมาชีวิตคุณก็ จะเหนื่อยมาก่อนน่ะ ก่อนที่คุณจะสุขสบาย คุณจะเป็นคนที่เหนื่อยมาก่อน เหนื่อยมากพอสมควรด้วย นะคะ 4 เหรียญ แต่คุณจะมีความมั่นคงทางการเงิน คุณจะมีเงินเก็บ มีเงินถุงเงินถังอะค่ะ นะคะ ไพ่ของคนที่มีความมั่นคง 6 ดาบ ชีวิตคุณเกณฑ์ชะตาของคุณนะ ในอนาคตหลายๆคนนะคะ คุณอาจจะมีการโยกย้ายนะ โยกย้ายที่อยู่ โยกย้ายถิ่นฐาน นะคะ ที่อยู่พำนักของคุณอะย้ายบ้าน ย้ายธุรกิจ ย้ายงาน ย้ายกิจการ คือมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์โยกย้ายในอนาคต แต่มันจะเป็นการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีกว่า อาทิเช่น คุณอาจจะย้ายครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศ ไปทำกินต่างประเทศ ไปสร้างเนื้อสร้างตัวต่างประเทศ หรือต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ได้ ย้ายรกรากถิ่นฐานเลยก็ได้ นะคะ หรือย้ายงาน ย้ายธุรกิจ แต่ไพ่ใบนี้หน้าไพ่เขาเป็นการแบบ การเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้าย นะคะ ที่มีครอบครัวคุณไปด้วย นะคะ หอบลูกหอบหลานไปด้วยอะไรประมาณนี้ แต่มันจะเป็นการ ละทิ้งจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งในอนาคตที่ดีกว่า นะคะ ประมาณนี้แหละ ซึ่งพลังงานไพ่ดีนะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะ เด็กถือเหรียญเนี่ยก็คือการที่คุณบางคนเป็นคนที่หาเงินเอง หากินหาใช้เองตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนาะ นะ เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาตั้งแต่เด็ก ดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็ก หาเงินเก่ง ทำงานเก่งมาตั้งแต่เด็ก พึ่งพาตัวเอง นะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งสิ่งที่ไพ่ภาพรวมอาจจะกำลังพูดถึงว่าในอนาคตของคุณน่ะ นะ นอกจากคุณจะเป็นคนที่ยิ่งแก่ยิ่งรวยมีทรัพย์มากแล้วมีความสุขสบายในชีวิตแล้วอะ คุณยังเจอลูกหลานดีนะ คุณจะมีลูกหลานที่ดี ที่คอยดูแล support ช่วยเหลือคุณด้วย นะคะ เพราะฉะนั้น นี่ก็คือแนวโน้มในอนาคตของคุณ แต่อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ เพราะพลังงานมันเป็นช่วงบั้นปลายชีวิต มันเป็นช่วงที่แบบวัย 50 บวกนะคะ หรือช่วงประมาณ 40 ปลายๆชีวิตของคุณ แต่ช่วงนี้คือคุณต้องสู้ คุณต้องทำงาน เหนื่อยหน่อย หนักหน่อย แต่ให้รู้ไว้ว่าชีวิตคุณนะคะ ในสุดท้ายแล้วคุณจะมีความสุข มีความสำเร็จ มีความมั่นคง ในชีวิตมากๆ คุณจะอยู่แบบชีวิต slow life มากๆนะคะ ไม่ต้องมาเป็นทุกข์เป็นร้อน มีเงินกินเงินใช้ ไม่ต้องมานั่งเดือดร้อนลูกหลานด้วยนะ นี่ก็คือดวงชะตาของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ โชคดีมีความสุขนะ สวัสดีค่ะ